To do that collectively. Well, that's beautifully weighted. Rummenigge, and he's onside. Oh, that was expansive and incisive, the type of move to please any coach. There's the shot!
OverTopup.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับ ไปจัดกันเลยครับผม Let's go. สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โหคลิปที่แล้วลืมเสียงไมค์ดังไปหน่อยอะเสียงลมนะครับ คลิปนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับเด็กใต้บ้านเรานะครับผม Lamin Yamal นะครับเด็กยะลานะครับผมโหชื่อฉายานี้ใครก็เป็นคนตั้งเนี่ยชิบหาย Lamin Yamal นะครับผมตัวนี้ก็จริงๆคลิปนี้ได้ก่อนคลิปเนม่านะครับก็เลย ดองไว้แล้วเอากลับมาพากย์ทีหลังนะครับ ซึ่งคลิปเนม่าได้ทีหลังนะครับ เพราะว่า มันขึ้นD1แล้วมันเล่นยากแล้วมันปั้นยากนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ถ้าไม่ปั้นมันก็เก่งแล้วแหละแต่ก็อยากปั้นนะครับยามาลนะครับ180อายุ17นะครับเล่นไป38เกมก็ประมาณครึ่งหนึ่งก็พอได้อยู่นะครับ สไตล์นะครับผม Prolific Wing แซบนะครับโอ้หิวหรือไงเนี่ยนะครับ Prolific Winger ปีกธรรมชาตินะครับทางด้านขวานะครับถนัดซ้ายเป็นหลักเนาะ ก็ผมเพิ่มเป็น SS ไปนะครับเผื่อได้เอาไปใช้เล่นหน้าต่ำนะแต่ก็คิดว่า น่าจะไม่ได้เล่นนะครับ overall นะครับสูงสุดได้แค่104นะครับเล่นเกมรุก 84 ball control นะครับ อัพไป 86 dribbling 86 เอ้ย 96 นะครับ ball control 96 นะครับ dribbling 96 แล้วก็ touch possession 98 นะครับจ่ายบอลสั้น 81 บอลยาว 83 นะครับจ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวดีนะครับ finishing จบสกอร์ 81 ครับผมลูก curve ปั่นโค้งนะครับ 80 นะครับก็ พอยิงได้นะไม่ถือว่าคมมากนะครับ แต่ก็พอได้นะครับ speed นะครับ 95 นะครับ speed ต้น 97 นะครับ Kicking Power ครับ 85 นะฮะ Jumping ไม่มีเลย59 นะครับ ความแข็งแกร่ง 72 มึงเยอะกว่านี้มากอีกนะครับ balance ครับ 94 นะครับ ล้มยากนะครับ stamina 84 นะครับ ก็พอได้นะครับถ้าข้างไม่ถนัดนะครับ พอใช้ได้นะครับ ก็ยิงได้บ้างส่งได้บ้างนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าถนัดนะครับ ประมาณ ตีไปว่า 3 2/3 แล้วกันนะครับ booster ที่ใส่ก็เป็น Striker Instinct อีกเช่นเคยนะครับ เหมาะสำหรับกองหน้ากองกลางรุกนะครับ skill นะครับมี Double Touch Flip Flap Marseille Turn Sole Control นะครับ Acceleration Burst นะครับ Acceleration Burst โอ้โห skill ชื่ออย่างเท่นะครับ Long Range Curler นะครับ One Touch Pass Two Passing นะครับ skill นี่คล้ายๆเนม่านะครับ มี Pinpoint ด้วยนะ Outside Curler นะครับ แต่ว่าไม่มีพวกยิงไกลนะครับ ไม่มี Rising Shot Double Touch Dribbling อะไรพวกนี้ เอ้ย Double Touch มี Rising Shot Running Shooting นะครับ Dribbling Shot Knuckle Shot อะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ ไปเพิ่มเอานะครับ ส่วนผมก็ยังไม่มีที่อัพนะครับ พวก Fighting Spirit ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ทุกตัวเลย Fighting Spirit นะครับ วิธีการอัพนะครับก็ 4 4 10 11 10 แล้วก็ 1 นะครับ อัพประมาณนี้นะฮะ ก็ จริงๆ ถ้าเกิดไม่เน้นค่าพลังข้างนอก 104 ก็ไปใส่แค่ 103 แล้วก็ ไป อัพจบสกอร์ดีกว่านะยิงโคตรกระโปงนะครับบอกเลย อัพจบสกอร์เพิ่มมีโอกาสยิงมากขึ้นอีกนะครับผม ก็เทคนิคโค้ชนะครับผมก็ตั้งเป็น counter target เหมือนเดิมนะครับ จะได้รอเล่นเกมรุกอย่างเดียวไม่ต้องมาช่วยเกมรับนะ ก็จังหวะสวนก็ได้ขึ้นเร็วๆหน่อยครับสำหรับปีกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน rank กันนะครับ ว่าจะตึงขนาดไหนครับ หมาผมวันนี้คลิปนี้ยังอยู่ rank ดิวิชั่น2อยู่เลยนะครับ ตอนที่อัดได้นะ ก็ เอากลับมาภาคใหม่นะครับ ตอนเล่นในมาเห็นไหมครับ ผมขึ้นไปดิวิชั่น1เกือบ1,900แล้วอ่ะ มันก็เลย ยากหน่อยครับ เจอแต่คนโหดเนี่ยอันนี้ยังพอแบบเจอคนไม่ตึงมากนะครับ ก็พอได้คลิปไวนะครับ ก็เลยไม่ได้ปั้นยาเมาหลังจากนั้นนะครับ เพราะว่าขี้เกียจปั้นนะครับ มันเหนื่อยนะว่าการปั้นตัวตัวหนึ่งเพื่อจะเอามาทำคลิปนะครับ แต่ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นคลิปรีวิวนั่นแหละ มันก็ต้องปั้นนะครับ แต่ถามว่าเก่งไหมผมก็สรุปให้เลยว่าเก่งนะครับ แต่ก็ความคมไม่มีนะครับ ก็ยิงไกลไม่โหดนะครับ แต่ก็พอยิงได้นะปั่นได้ยิงได้มีความเร็วนะครับ มีความคล่อง แต่ว่า ก็ดูตัวมันสูงสูงเทอท้านิดหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับเมสซี่ผมว่าเมสซี่ไปกับบอลได้ดีกว่านะเมสซี่ไอพาดินี่ซีโก้นะครับพวกนี้ไปกับบอลได้ดีกว่านะเพราะรูปร่างด้วยมั้งครับเพราะมันไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับ แต่พาดินี่นี่ตัวเท่ากันกับยาเมานะ180เท่ากันนะแต่ว่ารู้สึกพาดินี่มันดูแบบไปกับบอลได้ดีกว่านะครับ แผนนี้ครับผม 4 2 2 2 แผนนี้กำลัง meta เลยนะครับ ก็ ว่าจะรีวิวอยู่นะครับเดี๋ยวรอชมได้นะครับแผนนี้นะก็เอ้ยมันต้องเป็น 4 4 2 1 3บอกวะที่มันเป็น meta อยู่นะครับเดี๋ยวรอดูเนี่ยครับ ก็ มันจะเป็น SS ตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็หน้ากลางรุก2ตัวนะครับโคตรตึงนะครับแผนนี้นะครับ หมาครับผม
Well, they say football's only a game, but
เริ่มเกมครับ ฝั่งเรามาในสีเสื้อของ
try telling this lot.
AC มิลานฝั่งเขาเสื้อ
Without a doubt, it is the week's most eagerly awaited contest,
อะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ รู้จักทีมด้วยนะครับผม
a sporting event which has magnificent scenery as its backdrop.
ก็มาดูกัน นะครับว่าจะเป็นยัง ไงครับสำหรับรามินเมายานะครับ
It is tribal,
เมายากันยุงด้วย นะครับ
and it has aroused the most primal of instincts in so many of us,
เริ่มเคลียร์ก่อน ครับฝั่งเรา ให้มาที่ เนม่า
and we are glad to have you alongside us for it.
ตอกส้นมา ครับ เนม่า
Red and black wherever you turn,
มีความพริ้วความเร็วครับเนม่าตัวนี้นะครับก็รีวิวไปแล้วนะคลิปอาจ
San Siro is buzzing, certainly up for this one.
จะเสียงลมดังไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับโอ้โหเจอ Acceleration Burst ไป
We get underway here pretty promptly.
2 ทีครับแล้วปาด cut back เข้ามาลูกนี้ไม่ได้ ยิงครับโอ้โห
Oh, this looks sharp.
มาถึงที่เปโร่ครับโอ้โหมันล้ำไหม
Pirlo. Neymar.
ล้ำแหละนะครับวิ่งมาจากจุดล้ำ
That's offside.
หน้านะครับ
Yes, it is.
เนม่าครับล้ำไปก่อนครับโอ้โหเพิ่ง5นาทีแรกก็ โถมบุกอย่างโหดนะครับ ชไมเคิลครับ เปิดยาวขึ้นมาหม่งตั้งครับแล้วถึงที่รุมมินิเก้ครับรุมมานิเกนะแล้วก็ไหลมาที่รามินเมายากันยุงครับโอ้โหแล้วก็เก็บไม่ได้ครับเด็กใต้บ้านเรานะ แล้วจังหวะสวยครับตัดได้ที่เปโร่ครับโรเบโตคาร์ลอส ยาวมาสวยครับโอ้โหจ่ายกติดครับ แล้วโดนสวนกลับมา ลุดกุลิตอลิกาฟูลุดกุลิตชิบหายแล้วครับแล้วหลุดมาที่เอ็มปาเป้โอ้เรียบร้อยครับ 1-0 ไปก่อนเลยครับจากคิเรียนเอ็มบาเป้ครับโอ้โห โอ้โดนสวนทีเดียวแตกเลยครับรอโอกาสยิงตั้งหลายทียังไม่ได้ครับโอ้โห ตอนนี้เนม่าโอ้ใจก็โดนดิยงตุลามครับ สวยเข้ากลางมา รุมมินิเก้ครับแข็งปักสวยยังจ่ายออกมาได้รามินไม่ถึงครับ ลำหน้านะครับถ้าเกิดเล่นนะจังหวะนี้แต่ยังได้ครับวีล่าครับโอ้เร็วเรามาที่เนม่า ขึงกลับมาไปไม่ได้ครับโอ้โหกระชากแล้วเปิดโอ้โห ติดครับตุลาม แต่ก็ยังดักได้อยู่ครับ มาที่พาดินี่ โอ้จะจ่ายตัดกลับไปก็ไม่ได้ครับทำไมกลางเขาแน่นจังวะ ใส่ต้องเล่นออกปีกครับเดี๋ยวต้องแก้เกมไปออกทางด้านปีกบ้างครับ มาที่ยางมาอู้ไม่ถึงครับ เปาโรมาดินี่ครับโอ้โหมาดินี่ เป็นคนประกบยาเมานะครับโอ้ต้องหาวิธีการเอาตัวรอดจากพาดินี่มาดินี่ให้ได้นะครับมาดินี่ ผมก็รออยู่นะมาดินี่เนาะก็ ตัวตึงเลยนะครับมาดินี่ตัวเก่ง เล็บกุลุดลุดกุลิตครับเราจะกดลูกนี้ครับ บอลพุ่งแรงครับแต่กดไม่ลงเท่าไหร่นะครับ ยังโดนน้ำ 1-0 อยู่ครับโอ้โหจาก จะได้กลายเป็นโดนนะครับ มองสวยครับยาเมา คืนมาเปโรครับ คาร์ลอสขึ้นหน้ามาเนม่าหมุนทีนึงสวยฝากเข้าในโอ้โหจังหวะนี้พลาดไปครับแล้วโดนสวนขึ้นมารุดกุลิตโอ้ทะลุอีกแล้วครับเอ็มบัปเป้แต่ว่าโอ้ทำไมขึ้นครับ ออกมาตัดบอลได้ครับแล้วได้สวนมาลูกนี้เนม่ามงตั้งก็ยังไม่ได้ครับ แล้วยังไงครับรุดกุลิตขึ้นหลังมาตุลาม ขึงอยู่ครับไหลกาดจ่ายติดเราได้สวนครับลูกนี้รุมินิเก้เอาออกมาอย่างนี้ก็จ่ายยาเมาดีครับผม 1-0 ไอ้ 1-1 แล้วนะครับผมจาก Lamin Yamal นะครับโอ้ลูกนี้หลับตายิงก็เข้านะครับแม่งถ้าเกิดจะจ่ายสวายพานขนาดนี้ยิงไม่เข้ามันก็นะสำรองยาวๆเลยนะครับ อยู่ตัวหนึ่งครับโอ้โหจาก Lamin Yamal ครับ มาแล้วครับลูกแรก สวย จังหวะนี้ครับยิงได้ก็ให้บอลหน่อยครับโอ้แล้วแทงขึ้นมาไม่ถึงพาดินี่ครับ ริคาโดขึงอยู่จังหวะนี้ตัดสวยครับ โอ้โหแล้วก็โดนสวนเข้าไป
It.
สวยครับพาดินี่
Roberto Carlos.
ไหลขึ้นหน้ามาเนม่าสวย
Rummenigge.
วันนี้ไหลช่องโอเคพาดินี่แทงช่องมารามินเมายามาแล้วครับ
Platini. Yamal.
ยามาอู
And he's got the beating of his man.
เร็วจัดแล้วกัดกดด้วยขวาครับเรียบร้อยครับ2เม็ดเลยครับผมโอ้โห
Shapes to
Lamin Yamal ครับ
That really is quite fabulous.
ช็อตนี้มีความเร็วฮะ
All his own doing.
ไปด้วย ความเร็วแล้วทะลุทะลวง
Well, from the moment he got involved, he looked as if he'd go all the way.
ทวงสลังทรงส เลงนะครับโอ้อันนี้คืออะไรพูดอะไรนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ
Terrific.
ตอนแรกก็
Two goals on the day, and he may not yet be done.
มันแบบ จะพูด เหมือนเป็นคำคล้องไง แต่ไปมาลิ้นพันครับ แล้วจบครึ่งแรกไปก่อนครับ ที่ 2-1ครับโอ้
We've reached half-time.
Lamin Yamal ครับ
Milan come roaring back in quite some style.
กดคนเดียวไป 2 เมตรครับรอขึ้นแท่นแฮตท
We've got a very different game now.
ริกแล้วนะครับ เห็นจังหวะกระชากไหมครับเร็วนะ เร็วนะ
So we reach the halfway point.
ลามินนี่เร็วนะครับใช้ได้เลยนะครับ
Well, what a half. It's been pulsating and totally absorbing.
อีกลูกเดียวเท่านั้น ครับจะกดแฮตทริก
We're actually heading for a potential classic if this carries on.
แล้วนะครับ อาจจะเป็นแฮตทริกฮีโร่นะครับช่วย
This is insanely good.
เราชนะได้นะครับ แทงขึ้นมาอ้าวชิบหายแล้ว
Milan are into the halfway break with a narrow lead.
หลุดกุลิตหลุด เดี่ยวอย่างนี้น่าจะไม่เหลือครับโอ้โห
Tries a shot! They've scored!
2-2ครับ
Done it again! It is incredible!
อุตส่าห์ยิงขึ้นนำได้แป๊บเดียวครับเริ่มครึ่งแรกมาแค่2 นาทีก็โดนไปแล้วนะครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้
Well, this is just incredible. I mean, who would have seen this?
ถ่ายติดครับ
Now the manager, I think. It's all happening.
ชีเอลินี่จ่ายมา โอ้โห
Yeah, great movement and great use of space to get on the end of the pass, and
เป โดครับโดนตัดไปแล้ว จังหวะนี้โดนสวนขึ้นมาเป็นรุ
that pretty much did it.
มมินิเก้หมุนมาอุ้ยเอ้าเรียบร้อยเลยกูโดน <laughs> โอ้โห
Goal!
อะไรเนี่ยโดนขึ้นนำอีกแล้วนะครับ 3-2 มาแล้วนะครับ
There we go. And it couldn't be much better. He was born for the glory
มัน จะเกินไปแล้วนะครับอันนี้ดิวิชั่น 2นะโคตรตึงอ่ะ
he's just managed. The apple on top of the tree.
ตอนที่ผมขึ้นมันก็แรกๆอ่ะช่วงที่แบบ
And that really is so, so impressive.
แพ็คมาวัน แรกนะครับก็ยังแรงยังตึงๆอยู่เลยครับดิวิชั่น 2เพิ่ง
Yeah, that's what the game is all about.
รีได้ไม่กี่วันเอง
Excitement and entertainment. What a lovely moment.
สวยเอ้ยรีได้อาทิตย์เดียวเองมั้งนะครับ
So we have a breakthrough.
อย่ามา ครับ
Now, how will things develop from here?
ให้ละไปครับหลุดอย่าง นี้ได้ลุ้น
Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal.
นะสวยครับ รามินยาเมากระ ชากเข้าในครับโอ้
When's the next goal coming?
ไม่ผ่านเนต้าครับ
They're such an entertaining watch.
แต่ว่าเราจะปั้น มากไม่ได้นะครับเพราะเราจะโดน
They want to be quick here. It's breakaway time.
ยิงแพ้เอานะ
Kaká.
ริคาโดโอ้โหแข็ง แข็งนี่
Oh, strongly challenged there.
แข็งเหรอแข็งเห รอ
Yeah, he's fouled him there.
ไม้ฟาดขาแม่งนะแข็งเกินนะครับ เราก็นักเลงซะด้วยไง ป่าครับผมเป็นรุดกุลิครับจะเป็นคนเตะลูกฟรีคิกลูกนี้ครับ ยาวขึ้นหน้ามา ลูมินิเก้หม่งตั้งแล้วเอ้ยไม่ใช่เอ็มบัปเป้ลงหม่งตั้งให้ลูมินิเก้ครับแต่ว่าดักได้ครับเกือบโดนครับ
Yeah. Oh, easy pickings there.
แล้วอีก แล้วนะจ่ายไม่ค่อยจะผ่านเท่าไหร่นะ ครับ
We're seeing some really good pressure being applied here, Peter, particularly
แม่งวิ่งมาจากข้างหลังมันมา แย่งบอลได้นะครับ เซด อฟเข้ากลาง
from those guys up front.
มากุลิตเอาแล้วเอาแล้วมาอีกแล้วนะครับ
Yeah, it just, I suppose, denies the others.
บุกอีกแล้วแล้วจังหวะนี้อะไรของกาก้าเนี่ย
Kaká!
หมุนไปอีกฝั่งหนึ่งยิงอีกฝั่ง หนึ่งครับงงเลยนะครับ
So, Jim, is that the manager telling the forwards that they must stay forward for now?
สวย ได้อยู่ได้ดิ โอ้ไม่ได้วะ
Well, I think he just is concentrating on the shape here,
ไหลกาครับยกขึ้น มากาก้า ตูลาหม่งตั้งครับโอ้แล้ว
and he wants them to press as high as they can and get in the right position to do that collectively.
จังหวะนี้ ยังไงครับ ดัก ได้ครับ แล้วเป็นจังหวะสวนลูกนี้เอาช่องกลางเน้นๆครับ รูมินิเก้ไปแล้วครับได้ควบครับ
Well, that's beautifully weighted. Rummenigge,
มีความเร็วของรูมินิเก้ออกมา Lamin Yamal
and he's onside. Oh, that was expansive and incisive, the type of move to please any coach.
ยาเมายังไง ดึงหลอกหนึ่งทีเข้า ในครับแล้วจังหวะ นี้ double หนึ่งทีแล้วยิงไปครับโอ้โหแฮตทริก Lamin Yamal ครับโอ้โห
There's your hat-trick hero.
ลูกนี้ก็นิ่งเกินครับผม กระชากเข้าในแล้วก็ double touch หาพื้นที่แล้วปั่นนิ่มๆครับ
He is simply indefatigable. Calm, composed, confident.
แฮตทริกครับผม 3-3ครับโอ้เอาแล้ว
What a super goal.
ครับผม Lamin Yamal ครับ
Well, he's a defender's nightmare. You try to send him one way,
พาเรากลับ เข้ามาสู่ในเกมครับ แล้วจังหวะนี้ออกข้างมาเนม่าให้แล้วไปครับโอ้สวยดีเนี่ยโอ้
and he just slips the other.
จ่ายติดอีกโอ้โห
And there was his third, and boy, he looks the business, doesn't he just?
จ่ายโง่จริงๆครับทุก คน จ่ายไม่ฉลาดเลยนะครับ
Well, you had to fancy him, Peter. He seems to be growing in stature with every goal.
สวย โอเค ได้อยู่ครับมา จังหวะสวนกลับครับมีอยู่ประมาณ10กว่านาทีครับโอ้โหแล้วจ่าย
Quite a thriller this one's become.
ติดครับตุราม
Oh, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and
จังหวะนี้ จ่ายติดไปครับ
I still haven't moved.
ฝั่งหนึ่งข้ามครับ แก้เกมครับเราจะส่งการเดเบลลงมาแทนบ้างครับ กลางรุกเป็นเมสซี่ฮะ3ประสานแดนหน้า4ประสานนะครับ ตั้งให้ ไอ้ การเดเบลอยู่ตรงกลางไหมนะครับไม่ต้องออกไปด้านข้างนะ เจอทีมที่ตึงมากนะครับ แลกกันไปแลกกันมานะครับ แล้วลูกนี้ผมคิดว่าถ้าใครได้นะครับก็น่าจะจบเกมนะครับน่าจะชนะนะครับ ผลโอกาสเสมอก็สูงเหมือนกันนะ ต้องดูนะว่าเขายังจะบุกสวนไหมนะครับถ้าเขายังบุกสู้อยู่ก็ ยังมีโอกาสนะครับถ้าเขาอุดแล้วก็ชิบหายนะครับจบเกมเลยนะครับ บุกยากอยู่นะครับ แผนเขาเนี่ยเอาเขาปรับเป็นกลางบุก2ตัวเนาะเขาจะบุกสวนแล้วแหละ มาดูนะครับว่า ผมจะสามารถ ยิงลูกได้ไหมนะ
Substitution for Milan,
เอาให้ได้แล้วกัน
number 8, Karl-Heinz Rummenigge.
บายครับใจโอ้โหทุ่มมาลูกนี้ชิบหายแล้วครับแล้วจังหวะนี้ดักได้ที่เชนี่ครับ
Number 20, Platini. Coming on the field, number 19,
เป็นเกมสวนกลับของเราครับ
Yeah.
เวียร่าครับเมสซี่
Number 10,
เอโรครับ
Crossing is crisp and sharp.
ถึงกาเลเบลฝากให้มินิมาโอ้ไม่ได้ครับ แล้วจังหวะโดนสวนมา
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
ของพาตินี่ครับมาราโดน่า
This game could yet yield a winner.
จิ้มมาสวย แล้วเป็นเมสซี่ไหลโอ้ติดครับ ยังไงจังหวะนี้โอเคไ ด้อยู่มาครับ
Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending, and they got away with it.
ขอสวนนิ่มๆเลยเพนี้นะครับอีก 6 นาทีเท่านั้น ไหลออกข้างมาเป็น เนม่าคึงอยู่
Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh.
หายไปไม่ได้
That had to be spot on, and it was.
หลอกเข้าในสวยแล้ว ปาดมาเป็นกาเลยเบลเข้าซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห
And that may just do it!
4-3 ครับพลิกกลับมานำอีกครั้งหนึ่งครับแล้วจังหวะนี้ต้องอุดแล้วครับผม
Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back
อีกแค่ 3 นาทีครับ ไม่รวมทศครับโอ้จังหวะจะโดนหรือเปล่าเอาชิบหาย
and bit hard.
หลุดมาแล้วหลุดมาอีกแล้วโอ้ยยิงออกไปเองครับ
And they couldn't take it well. Oh, no shortage of confidence there.
โอ้กุลิตนี่ แม่งเสียดายมากนะ เก่งมากนะครับผมไม่ได้เติมไว้
Oh, that's an excellent try, and once he picked it up, he headed forward with real intent.
นะโอ้เสียดาย จริงว่ะ ตัวใหม่ก็ขอให้เป็นโฮกับ skill เดียวกันเนาะ ถ้าเป็นโฮนี่แจ๋วเลยนะครับโฮแล้วก็เป็น skill เดิมนะครับ
Added minutes has been indicated.
Visionary Part นะครับ โอ้โหจ่าติด
Has been
ชิบหายแล้วทดอย่างเยอะเลย6นาทีครับสวยได้อยู่โอเควีล่าเฮ้ยกลางโล่งอย่างนี้โล่งอย่างนี้ขออีกหนึ่งลูกหักมาโอ้โหโดนเนต้าจิ้มมาครับแต่ยังมีเวลาให้เขาได้สวนครับ
cut short. It's Neymar. Platini.
แล้วสวนขึ้นมาเป็นคันโตนาอินซากิพาดินี่
Now it's Inzaghi. Platini. And now the breakaway.
อินซากิจะแทงคันโตนาก็ ตัดได้เชียร์ลินี่แล้วเคลียร์ยาวลูกนี้ยาวๆจบเลยครับผมโอ้โห
And he's quick to react. Thuram. So that's it.
โคตร เดือด โคตรตึงครับ
It is all over.
Lamin Yamal ครับแฮตทริกฮีโร่ไปครับเกม
They are pumped. Boy, they're pumped.
นี้
A tough win
ก็ช่วงสุดท้ายก็เป็น
earned through the power of will.
super sub ทางด้านของการ์เรเบลครับที่ลงมาซัดประตูชัยได้นะครับโอ้แต่เป็นการ
And this place is bouncing.
assist จาก
Yamal collecting the match ball, and it is his.
เนม่านะครับ โอ้โหอย่างมันน่ะเกม นี้นะครับผมบอกเลยใครพลาดดูนี่เสียดายนะครับผมเกม
Thrilling, nail-biting, perhaps frustrating until the very end,
นี้มันจัดนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับ Lamin Yamal นะ
but we do have a winner.
ครับสำหรับผมนะผม ให้ประมาณ
Well, I just think that determination and persistence has paid off handsomely to
สัก 8 เต็ม 10แล้วกัน นะครับเพราะว่า มันขาดหลาย อย่างขาด skill ยิงไกลครับ
squeeze the win out of a draw. Sometimes
ขาดการยิงคมนะครับปรับลงพลังก็ลดลงครับเหลือแค่903เองนะครับก็พลังมันน้อยเกินไปหน่อยนะครับน่าจะสัก105เนาะก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับแค่นี้โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยละกันไว้เจอคลิปหน้าครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ